วิธีการเยียวยาสารพัดอารมณ์ที่เกิดขึ้น สติ สมาธิ ความรู้สึกตัว และลมหายใจ คือเครื่องมือที่ใช้ในการเยียวยา การรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันของความรู้สึกตัว ที่ประคองไว้ด้วยสติและสมาธิโดยผ่านลมหายใจ จะเป็นพลังที่สามารถนำไปใช้เพื่อการเยียวยาได้ในทุกอารมณ์ที่ต้องได้รับการเยียวยา ขั้นตอนของการเยียวยา หนึ่ง ก่อนอื่นควรเตือนตนอยู่เสมอว่าจะไม่ยอมปล่อยให้การกระทำของใครเข้ามาทำลายความสงบภายในของตัวเราได้ สอง เมื่อเริ่มรู้สึกตัวว่าได้มีอารมณ์เกิดขึ้นแล้ว ให้รีบหายใจลึกๆเข้าไว้ก่อนทันที สาม ให้เดินออกจากบริเวณของพลังงานที่ก่อให้เกิดอารมณ์นั้นก่อนชั่วคราวหรือถาวร หากสามารถปฏิบัติได้ สี่ หาที่สงบเงียบ หรือขอปลีกตัวเข้าห้องน้ำ เพื่อทบทวนในอารมณ์นั้น สักครู่ก็ยังดี ให้ยอมรับว่าตนได้เกิดอารมณ์นั้นขึ้นแล้ว โดยไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมเรื่องให้ก่อให้เกิดอารมณ์นั้นให้มากขึ้นไปอีก ห้า เมื่อยอมรับกับอารมณ์เหล่านั้นแล้ว ก็ให้หาสถานที่ที่เหมาะแก่การที่จะหายใจเข้าทางจมูกให้ลึก และค่อยๆปล่อยลมหายใจเข้าออกทางปากช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน สัก สองสาม ครั้ง อารมณ์นั้นก็จะค่อยๆจางหายไป เพราะการสูดลมหายใจเข้า คือการดึงเอาพลังแห่งความรักของคุณที่อยู่ภายในและของทุกสรรพสิ่งที่อยู่ภายนอกเข้าไปเยียวยาอารมณ์เหล่านั้นของคุณ ด้วยสมาธิ สติ และความรู้สึกตัว ส่วนการหายใจออกนั้น คือการส่งอารมณ์ภายในที่ได้รับการเยียวยาและได้รับการปรับเปลี่ยนให้เป็นความรักแล้วนั้น ขยายตัวออกไปให้กับทุกสรรพสิ่ง และไปรวมอยู่กับพลังงานของโลกและจักรวาล หากใช้ห้ากอให้เป็นประโยชน์ คือ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่กลัว แต่ไม่ใกล้ และไม่เกี่ยว ก็จะเป็นการช่วยให้ชีวิตดีขึ้น โดยไม่ต้องไปเสียเวลาและเสียพลังกาย พลังใจให้กับอารมณ์เหล่านั้น ต่อไปจะเป็นวิธีการหายใจแบบ infinity การหายใจแบบ infinity คือวิธีการฝึกสมาธิที่ท่านมหาเทพมิคาเอลสอน ในการสื่อสารชื่อ A Time of Drawing Together โดยวิธีการคร่าวๆ ดังนี้ หนึ่ง ค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ ยาวๆ ให้ลมหายใจลงไปสู่จักระที่สาม ตรงกลางท้อง เหนือสะดือสองนิ้ว พร้อมทั้งจินตนาการว่าจักระที่สามนี้ถูกเติมเต็มไปด้วยแสงสว่าง สอง ค่อยๆจินตนาการทำความรู้สึกว่า แสงสว่างและพลังงานนี้ไหลขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ขึ้นมาสู่ก้านสมอง และไหลทะลุออกไปทางจักระที่เจ็ด จากนั้นก็ไหลย้อนลงมาด้านหน้า แล้วโค้งเป็นวงกลับลงมาสู่กลางท้องเหมือนเดิม สาม หายใจออกยาวๆ จินตนาการและทำความรู้สึกว่า แสงสว่างและพลังงานอันนั้นไหลออกทางด้านหลังไปตามกระดูกสันหลัง แล้วลงไปยังก้นกบ อ้อมมาที่จักระที่หนึ่ง ไหลย้อนขึ้นมาด้านหน้า มาบรรจบที่กลางท้องเหมือนเดิม พร้อมกับนำพาพลังงานและแสงสว่างที่มากขึ้นกว่าเดิม มาเติมลงไปด้วย ซึ่งเมื่อครบรอบนี้แล้วก็จะได้รูปเลขแปดหรือรูป infinity นั่นเอง ให้ทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะพอใจ ให้ค่อยๆขยายวงกว้างของเลขแปดนี้ออกไปด้วย โดยให้ด้านบนของเลขแปดอยู่เหนือศีรษะของเรา ส่วนด้านล่างของเลขแปดให้ลงไปจนถึงโลกเลยทีเดียว วิธีการ grounding เป็นวิธีการที่มนุษย์ทำการเชื่อมต่อกับพลังงานของโลก ซึ่งมันจะช่วยลดการอักเสบ ช่วยเพิ่มพลังงาน เร่งความเร็วในการรักษาเยียวยา ลดความเจ็บปวด และคืนความสมดุลให้กับร่างกายได้ โดยมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง เดินเท้าเปล่าบนพื้นดิน พื้นหญ้า พื้นทราย เป็นต้น หรือและให้กอดต้นไม้เพื่อรับพลังบริสุทธิ์จากเขา สอง ไปเล่นน้ำทะเล เพราะเกลือทะเลจะช่วยปรับสมดุลประจุไฟฟ้าของระบบกายเนื้อและกายทิพย์ได้ หรือให้หาเกลือทะเลมาใส่น้ำอุ่นแช่เท้า หรือนอนแช่ก็ได้ สาม สวมใส่หินสีหรืออัญมณีที่มีคุณสมบัติในการกราวดิ้งสูงๆเอาไว้ติดตัว ก็จะช่วยได้มาก เช่นหินสีดำ สีน้ำตาลทั้งหลาย สี่ ทำสมาธิเพื่อช่วยล้างพลังงานลบที่ไปรับเอามา หรือที่ผลิตขึ้นมาเองในแต่ละวันให้ออกไปจากกายหยาบ กายทิพย์ และจากใจ จะช่วยกราวพลังงานส่วนเกินออกไปสู่พระแม่ธรณี พร้อมๆกับรับพลังแห่งการบำบัดรักษาจากทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างมาสู่ระบบร่างกายด้วย ห้า ใช้คลื่นเสียงบำบัด เช่น คลื่นเสียงจากคริสตัลโบว์หรือส้อมเสียง ร้องเพลง ฟังเพลง หก Sun Gazing คือการจ้องพระอาทิตย์ในช่วงที่แสงแดดไม่แรงมาก ตอนเช้าหรือเย็น จะช่วยนำพาแสงสว่างเข้ามาสู่ระบบกายเนื้อและกายทิพย์ได้อย่างดี เจ็ด การหายใจแบบ Infinity เป็นเทคนิคการหายใจที่จะช่วยเคลียร์พลังงานลบออกจากระบบต่างๆ ช่วยปรับสมดุลให้ด้วย และยังช่วยเร่งวิวัฒนาการทางด้านจิตวิญญาณอีกด้วย แปด ใช้ควันเศษช่วยกราว แค่จุดสมุนไพรแห้งที่ชื่อเศษขึ้นมา แล้วเอาควันของมันเป่าใส่ตัว และวนให้ทั่วตัวเท่านั้นเอง มีวิธีการเพิ่มความสั่นสะเทือนให้เกิดกับตัวของคุณได้โดย หนึ่ง ให้ความสำคัญกับความรู้สึกขอบคุณต่อทุกสรรพสิ่ง สอง ฟังข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจบ้างในแต่ละวัน สาม หายใจลึกๆบ่อยๆ เพื่อให้ออกซิเจนไปช่วยให้จิตสงบ สี่ รอยยิ้มจะช่วยลดระดับความเครียดของคุณ ห้า ชื่นชมผู้คนโดยไม่ต้องคาดหวังอะไร หก ดูละครตลกขบขันบ้าง เจ็ด ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ทำจิตใจให้สงบ แปด ฟังเพลง ร้องรำทำเพลง เพื่อปลดปล่อยเอนโดฟิน เก้า ดื่มน้ำบริสุทธิ์ สิบ ค้นหาตัวเองและอยู่ร่วมกับสิ่งสวยๆงามๆรอบๆตัว สิบเอ็ด ชื่นชมคนแปลกหน้าโดยพูดบางสิ่งที่ดีกับเขา สิบสอง ยืดเส้นยืดสายและลุกขึ้นบิดขี้เกียจซะบ้าง สิบสาม ใช้น้ำมันหอมระเหยเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด สิบสี่ ไปปีนต้นไม้หรือทำอะไรเหมือนเด็กๆบ้าง สิบห้า พักผ่อนให้เพียงพอตามความต้องการของตัวเอง ทั้งหมดก็เป็นวิธีการเพิ่มความสั่นสะเทือนที่เป็นหนึ่งในความลับ ที่สามารถทำให้กฎแรงดึงดูด กฎแห่งจักรวาลเริ่มทำงานได้ เพื่อที่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ จะได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าคุณ ส่วนข้อสุดท้ายนี้เป็นของจากพี่ฝนเองนะคะ ก็คือเราต้องไม่ตัดสินชี้ถูกผิดกับใครแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ ขอขอบคุณข้อความบทความนี้นะคะ จากข้อความจากต่างมิติโดยเป็นเจ้าของเพจและผู้แปล ข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ